ท้องฟ้าเริ่มสว่างขึ้นทุกที รถโฟล์กของผู้กองชัยธวัฒน์ ที่ขับเลาะลงสีของเสี่ยวิชัยนพกิจนราธรสกุล ต้องจอดแอบถนนอีกครั้ง เมื่อเสียงวิทยุจากสถานีลึกลับแห่งหนึ่งเรียกขานนามสถานีดังแว่วๆอยู่ในลำโพงบนแผงหน้าปัดนั้น พนักงานบริษัทเทพพนมหมายเลข 4จากเทพพนม โปรดเตรียมรับข่าวด่วน พนักงานบริษัทเทพพนมหมายเลข 4จากเทพพนมโปรดเตรียมรับข่าวด่วน เทพพนมจากเทพพนม 4พร้อมแล้วส่งได้ เปลี่ยน ผู้กองชัยธวัฒน์ตอบวิทยุ พลางเอื้อมมือไปหยิบกระดาษมาเตรียมรับข่าว อิ่มดาวรีบส่งปากกาลูกลื่นมาให้ และต่อจากนั้นข่าวลับสุดยอดจากสถานีปลายทางก็ทยอยส่งมาให้บุคคลทั้งสองอย่างยาวเหยียด บริษัทของเราเพิ่งได้ข้อมูลมาจากเอเย่นบริษัทค้าวัตถุโบราณที่ฮ่องกง นายวิชัยเป็นคนของจีนแดง ทวนอีกครั้ง นายวิชัยเป็นคนของจีนแดง รับเงินสนับสนุนมาจากจีนแดงที่บ่อนการพนันในหมาเก๋าเดือนหนึ่งหลายล้านบาท เปลี่ยนเป็นเป้าหมายอื่นทั้งหมด แกะรอยเสี่ยวิชัยและมิสเตอร์แดเนียลหมอปรุงยาเป็นพิเศษ เมื่อการส่งข่าวเสร็จสิ้นลง ผู้กองชัยธวัฒน์ก็วิทยุขอข้อมูลโดยละเอียดของหมอแดเนียลต่อไปอีก และคราวนี้ สถานีต้นทางขอเวลาค้นหา10 นาที และเมื่อครบกำหนดเวลา ประวัติอันละเอียดของหมอแดเนียลก็ถูกส่งกลับมาอย่างถี่ยิบ มิสเตอร์แดเนียลเป็นคนสัญชาติอเมริกัน แต่ใช้พาสปอร์ตของเยอรมัน ซึ่งไม่แน่ใจว่าเป็นเยอรมันขาวหรือเยอรมันแดงกันแน่ เคยข้ามไปเบอร์ลินตะวันออกหลายครั้ง เข้ามาอยู่ในประเทศไทยและหายสาบสูญไปที่จังหวัดนครราชสีมาจนกระทั่งขณะนี้ พูดได้6 ภาษา ภาษาไทยเป็นภาษาชัดที่สุด รองลงมาภาษาบ้านเกิดของเขา สูง6 ฟุต นัยน์ตาสีฟ้า อาชีพบังหน้าก็คือนักวาดเขียนสมัครเล่น อาชีพที่แท้จริงก็คือหมอปรุงยาที่มีชื่อเสียงที่สุดคนหนึ่งของสหรัฐ ฐานะการเงินไม่ค่อยดี รูปร่างลักษณะคล้ายกับพนักงานคนหนึ่งของเราเหมือนกับเป็นฝาแฝดกัน หน่วยเหนือกำชับมา ห้ามจับตายแดเนียลโดยเด็ดขาด มีอะไรจะแจ้งมาอีกครั้ง เลิกกัน วิทยุจากหน่วยเหนือเงียบเสียงลงเป็นปลิดทิ้ง และพร้อมๆกันนั้น แสงเงินแสงทองก็จับท้องฟ้าขึ้นมาสว่างไสวไปทั่วอาณาบริเวณ จนกระทั่งมองเห็นเนินดินเตี้ยๆที่ตะงานอยู่ทางด้านซ้ายมือที่จอดรถอย่างถนัดชัดเจน ผู้กองคะ เจอแล้วค่ะฮวงสุย อิ่มดาว ซึ่งจ้องมองดูเนินดินนั้นก่อนแล้วตั้งแต่ท้องฟ้าเริ่มสาง และพอเห็นฮวงสุย ซึ่งสร้างด้วยซีเมนต์เรียงรายอยู่บนเนินดินดังกล่าวนั้นถนัด ก็สะกิดให้ผู้กองชัยธวัฒน์ดูด้วยความตื่นเต้น หลายฮวงสุยเหลือเกิน เท่าที่ผมกะดูอย่างคร่าวๆก็ดูเหมือนจะไม่ต่ำกว่า20ขึ้นไป ฮวงสุยไหนของเสี่ยวิชัยก็ไม่รู้ ผู้กองชัยธวัฒน์พึมพำขึ้นมาด้วยสีหน้าไม่สบายใจ เมื่อมองเห็นฮวงสุยเรียงรายบนเนินดินนั่นแน่นขนาดไปหมด มันก็ไม่น่าจะมีปัญหานี่คะ ก็ของเสี่ยวิชัยเป็นฮวงสุยทำล่วงหน้า ยังไงยังไงมันก็จะต้องไม่มีรายชื่อเจ้าของศพติดอยู่ที่ฮวงสุยอยู่ดี เหตุผลของอิ่มดาว ทำให้ผู้กองชัยธวัฒน์คลายความอึดอัดลงจนสังเกตเห็นได้ชัด เขาเหยียบคลัตช์เข้าเกียร์ พารถซึ่งจอดอุ่นเครื่องอยู่ และวิ่งเข้าไปยังเส้นทางลูกรัง ซึ่งบรรดาญาติพี่น้องของชาวจีนผู้ตายซึ่งศพบรรจุอยู่ในฮวงสุยนั้นเป็นผู้ออกเงินตัดถนนเข้าไปอย่างช้าๆจนกระทั่งถึงบริเวณเนินดินที่ตั้งฮวงสุยโดยไม่มีสิ่งผิดปกติใดบังเกิดขึ้น บรรยากาศของเนินดินเงียบวังเวงจนขนลุกซู่ขึ้นมาทั่วตัว และยิ่งกว่านั้น ยอดเนินดินที่ดูเหมือนกับภูเขาเตี้ยๆทั้งลูก ก็ยังปราศจากต้นไม้ ก็มีแต่แผ่นซีเมนต์ปิดฮวงสุยเรียงรายเป็นระยะระยะได้สัดส่วนลดหลั่นกันขึ้นไปเท่านั้น ผู้กองชัยธวัฒน์ พารถเข้าไปจอดซุ่มอยู่ใต้ต้นไม้ทางด้านขวามือ รอยล้อรถและรอยฝีเท้าอันสับสนที่ปรากฏอยู่กับพื้นดิน แสดงให้เห็นว่า สถานที่แห่งนี้จะต้องมีการบรรจุศพในฮวงสุยที่ผ่านไปอย่างสดๆร้อนๆนี่เอง เงียบเหลือเกิน ผมไม่ชอบความเงียบแบบนี้เลย มันยังไงยังไงชอบกลไม่รู้ ผู้กองชัยธวัฒน์บ่นพึมพำ พร้อมกับขยับจะเปิดประตูลงจากรถ ไม่เงียบอย่างที่ผู้กองคิดแล้วค่ะ ดูโน่นสิคะ อิ่มดาว ซึ่งบังเอิญหันไปดูทางเบื้องหลังเข้าพอดีพูด พลางสะกิดให้ผู้กองหน้าดุหันไปดูเหตุการณ์บนถนนลูกรัง ที่ขณะนี้ฝุ่นกลบคลุ้งไปหมดเนื่องจากขบวนรถนานาชนิดที่แล่นตามกันมายาวเหยียดนั้น วันนี้เป็นวันประเพณีอะไรของชาวจีนหรือเปล่าครับ ผู้กองชัยธวัฒน์ เมื่อมองเห็นขบวนรถแล่นตามกันมาเป็นงูกินหาง ก็หันกลับมาถามอิ่มดาวด้วยน้ำเสียงหลอนลน ดิฉันไม่ใช่ลูกสะใภ้จีนนี่คะผู้กอง อิ่มดาวหยอนด้วยใบหน้ายิ้มยิ้ม เล่นเอาผู้กองชัยธวัฒน์เริ่มมีท่าทางฉุนเฉียวขึ้นมาอย่างสังเกตเห็นได้ชัด อิ่มดาวก็เลยต้องรีบพูดกลบเกลื่อนออกไปด้วยน้ำเสียงเป็นการเป็นงาน ดิฉันจำไม่ได้ รู้สึกว่าวันนี้จะเป็นวันเซ็งเหม็งหรือเชงเหม็งนี่แหละค่ะ จะผิดหรือถูกก็ไม่รู้เพราะดิฉันไม่ค่อยจะทราบภาษาจีนดีนัก คงจะเป็นวันไหว้ผีละกระมังคะ คงจะใช่ ไอ้ผมก็ไม่มีความรู้ในเรื่องเชงเหม็งหรือเชงเหม็งนี้ซะด้วย เอายังไงดี จะกลับหรือจะอยู่ ประโยคสุดท้ายผู้กองชัยธวัฒน์ถามอิ่มดาวด้วยท่าทางเอาการเอางาน พร้อมกับหันไปดูขบวนรถเกือบ20คัน ซึ่งขณะนี้แล่นมาจอดข้างๆแน่นขนาดไปหมด โอกาสแบบนี้ไม่มีอีกแล้ว ถ้าเราจะค้นหาห่วงสุยของเสี่ยวิชัยแล้วก็ ดิฉันคิดว่าเราถือโอกาสมั่วไปกับพวกชาวจีนพวกนี้เข้าไปไหว้ผีเลยไม่ดีเหรอคะ เหตุผลของอิ่มดาวทำให้ผู้กองชัยธวัฒน์ต้องนิ่งอึ้งไปชั่วอึดใจ แต่เมื่อเขาชำเลืองไปเห็นกลุ่มชาวจีนลงจากรถ เดินเข้าไปที่เนินดินนั่นเป็นฝูง ผู้กองนักดิ่งพสุธาจากกองรบพิเศษ ซึ่งถูกยืมตัวมาปฏิบัติงานพิเศษให้กับหน่วยงานลึกลับแห่งหนึ่ง ก็พึมพำออกมาด้วยความไม่แน่ใจตัวเอง หน้าตาผมกับคุณมันก็ไม่มีลักษณะเป็นจีนเหมือนอย่างพวกนั้นซะด้วย ผมว่าพิธีมันจะแตกซะก่อนละสิคุณดาว โธ่กล้องถ่ายหนังผู้กองก็มี ลองเตะท่าเป็นช่างภาพทีวีสักวันก็ได้นี่คะ ดิฉันคิดว่าชาวจีนพวกนี้คงไม่สนใจหรอก อิ่มดาวเสนอความคิดออกมา ผู้กองชัยธวัฒน์พยักหน้าเป็นเชิงเห็นด้วย และก่อนที่จะคว้ากล้องถ่ายภาพยนตร์ลงไปจากรถโฟก เขาก็ไม่ลืมที่จะวิทยุขอระงับการติดต่อกับสถานีต้นทางไว้เป็นชั่วคราว พร้อมกับรายงานถึงการลงไปดูลาดเลาณสถานที่ฝังศพชาวจีนเพื่อขนห่วงสุยของเสี่ยวิชัยไปพร้อมเสร็จ และก็เป็นจริงอย่างที่อิ่มดาวคาดการเอาไว้ไม่มีผิด เพราะไม่มีชาวจีนที่อยู่ในบริเวณดังกล่าวนั้น สนใจบุคคลทั้งสองเลยแม้แต่นิดเดียว ชาวจีนแต่ละคนต่างก็แยกย้ายกันไปตามห่วงสุยของญาติพี่น้องที่ตาย แล้วจัดแจงเซ่นไหว้ตามประเพณีมองดูเต็มพลืดไปหมดทั้งเนิน ผู้กองชัยธวัฒน์ แซงถ่ายภาพยนตร์การทำพิธีไหว้ผีของชาวจีนเหล่านั้นตามมุมต่างๆและพร้อมกระฉายความสังเกตดูห่วงสุยแต่ละแห่งไปพร้อมเสร็จ จนกระทั่งเคลื่อนที่ขึ้นมาถึงยอดเนินสด ซึ่งมองเห็นห่วงสุยใหญ่โตมโหฬารตะงานอยู่อย่างถนัดชัดเจน สงสัยจะห่วงสุยนี่แน่ๆคุณดาว ผมอ่านภาษาจีนไม่ออกซะด้วย ดูสิครับ ภาษาจีนเต็มพืชไปหมด ผู้กองชัยธวัฒน์พูด พลางยกกล้องถ่ายภาพยนตร์ถ่ายห่วงสุยอันใหญ่โตมโหฬารนั้นเอาไว้ด้วยความตื่นเต้น สำหรับอิ่มดาวก็ต้องยอมรับกับตัวเองว่า ห่วงสุยของเสี่ยวิชัย ซึ่งนอกจากจะใหญ่โตกว่าห่วงสุยของทุกๆอันบนเนินนี่แล้ว ก็ดูเหมือนจะลงทุนมหาศาลนับเป็นจำนวนเงินเป็นล้านล้านบาทขึ้นไป เพราะส่วนด้านนอกทั้งหมด เท่าที่มองเห็นเคลือบด้วยหินอ่อนราคาแพงเป็นเงาเลื่อมไปหมด เล่นเอาผู้กองชัยธวัฒน์ถึงกับพึมพำออกมาเหมือนกับไม่เชื่อสายตาตัวเอง หินอ่อน หินอ่อนเป็นตันเลยคุณดาว แต่เฉพาะราคาหินอ่อนนี่อย่างเดียวเอามาสร้างบ้านเราได้อย่างสบายตั้งหลายหลัง เอ๊ะ แบบนี้ทำไมเสี่ยวิชัยเขาไม่กลัวคนมาขโมยหินอ่อนนี่บ้างหรือยังไงนะ ประโยคสุดท้าย ผู้กองชัยธวัฒน์พูดออกมาด้วยความเคลือบแคลงใจ ผู้กอง มีคนเดินมาทางด้านขวามือ3 คน ไม่ต้องหันไปดูนะคะ ถ่ายหนังต่อไปตามปกติก็แล้วกัน อิ่มดาวซึ่งยืนอยู่ข้างๆ บังเอิญหันไปเห็นชายฉกรรจ์3 คนเดินอ้อมเดินขึ้นมาที่ห่วงสุยเข้าพอดี ก็กระซิบบอกผู้กองชัยธวัฒน์ให้ถ่ายหนังต่อไปตามปกติเพื่อป้องกันมิให้ทั้ง3 คนนั่นเกิดความสงสัย ผู้กองชัยธวัฒน์แกล้งเบนกล้องถ่ายหนังจากห่วงสุยเข้าไปหาชายฉกรรจ์ทั้ง3พร้อมกับถ่ายเอาไว้หลายสิบฟุต และพร้อมกันนั้นเขาก็สังเกตลักษณะท่าทางของชายฉกรรจ์ทั้ง3จากเลนส์กล้องไปพร้อมเสร็จ ทั้งที่ชาวจีนทุกคนที่มาทำพิธีไหว้ผี แต่งกายไว้ทุกกันหมด แต่ชายฉกรรจ์ทั้ง3คนที่ขึ้นมานี่ กลับแต่งชุดบลูยีน แถมพกปืนเอวตุยจนสังเกตเห็นได้ชัด ใครใช้ให้พวกคุณมาถ่ายหนังข้างบนนี่ ชายฉกรรจ์คนที่เดินนำหน้าสุดเป็นฝ่ายเปิดฉากถามขึ้นก่อนเมื่อเคลื่อนที่มาถึงหน้าห่วงสุยนั้น ทางสถานีฉายให้ผมมาครับ ผู้กองชัยธวัฒน์ตอบ พลางลดกล้องถ่ายหนังลง สถานีอะไร ที่นี่เป็นสถานที่ส่วนตัว พวกคุณไม่มีสิทธิ์ ชายหุ่นนักเลงนั่นย้อนถามออกมาอีกด้วยท่าทางเอาเรื่อง สถานีโทรทัศน์ช่อง7ครับ สถานีมาให้ทำข่าววันเชงเหม็ง ผมไม่ทราบว่าที่นี่เป็นสถานที่ส่วนตัวของ ผู้กองชัยธวัฒน์ตอบด้วยน้ำเสียงสุภาพ และก็ดูเหมือนยังไม่ทันจะจบประโยคด้วยซ้ำไป ชายหน้าดุหุ่นนักเลงนั้นก็ตะคอกขึ้นมาด้วยน้ำเสียงกักขละ โทรทัศน์ช่องเฮียอะไรอัวไม่สน ที่นี่เป็นที่ส่วนตัวของเสี่ยวิชัยนพกิจนราธรสกุลเพื่อนสนิทของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมา อัวจะจับหรือในข้อหาบุกรุกก็ย่อมได้ ถอดฟิล์มออกจากกล้องส่งให้อัวเดี๋ยวนี้ อิ่มดาวสบตากับผู้กองชัยธวัฒน์แวบหนึ่ง และต่อจากนั้นเธอก็ตวัดสายตามองชายฉกรรจ์ทั้งสาม ซึ่งขณะนี้กระจายแถวออกเหมือนกับจะลายล้อมบุคคลทั้งสองอยู่ในที อัวบอกให้ถอดฟิล์มออก ไม่ได้ยินหรือยังไง หรือจะให้อัวยึดเอากล้องนั้นไปด้วย เมื่อเห็นผู้กองชัยธวัฒน์ยืนนิ่ง ชายหน้าดุนั้นก็ตะคอกออกมาอีกด้วยใบหน้าทะมึงทึง จบตอนที่ 19 แล้วนะครับ โปรดติดตามรับฟังตอนต่อๆไปนะฮะ ขอบคุณทุกท่านที่กรุณาติดตามรับฟังมาโดยตลอดนะครับ ขอบคุณหลายๆครับ